สวัสดีครับท่านผู้ชมก็เข้ามาอยู่กับช่องจ่าพัน Channel นะครับ ก็จ่าวันนี้เก็บไข่มานะครับ เมื่อเช้าไปเก็บมาก็ มันออกมาแล้วก็ไม่ทันครับ เจ้าพวกแม่ไก่ก็จิกเปลือกไข่นะครับ พอจิกเปลือกไข่เสร็จนะครับ ที่แปลกๆก็คือมันก็เหมือนไข่ลมเนี่ยนะครับ แต่ว่ามันมีไข่อีกใบนึงครับอยู่ด้านในนะครับ เป็นไข่ใบอยู่ด้านใน เหมือนไอ้ไข่ใบรอบนอกเนี่ยมันมาห่อหุ้มไว้ออกมานะครับแล้วมีไข่ซ้อนด้านในอีกใบนึงนะครับอันนี้ใบเล็กไม่เกี่ยวนะฮะก็มีไข่ซ้อนอีกใบหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็เนี่ยเก็บมาได้ก็มันแปลกๆครับ ตั้งแต่เลี้ยงไก่มาก็เพิ่งเคยเห็นไข่ซ้อนใบอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่ใช่ไข่แดงนะครับ แต่มันเป็นไข่แบบเปลือกแข็งเลยนะครับ เป็นไข่ปกติเนี่ยแหละแต่มันซ้อนใบกันอย่างนี้นะครับเมื่อเช้าเจ้า ไข่ลูกใหญ่ที่อยู่ด้านนอกเนี่ยเก็บไม่ทันนะครับ มันแย่งกันจิกก็เลยเอาไปเก็บมามันเป็นลักษณะนี้ก็เลยถ่ายไว้เผื่อให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเนี่ยลูกใบมันใหญ่มากเลยครับ อันนี้ถ้าเทียบกับไข่ปกติที่เก็บได้ทุกวันนะฮะ เนี่ยแต่อันเนี้ยโอ้โหมันใหญ่แล้วก็ คงจะเป็นไข่ลมครับที่หุ้ม ด้วยไข่ซ้อนใบอีกทีนึงนะครับแปลกๆนะครับ เอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับก็สำหรับวันนี้คงไม่มีอะไรมากครับเอามาให้ชมแบบนี้ก็สวัสดีครับ